จริงๆเป็นคนไม่สนใจโซเชียลเท่าไหร่นะไม่ชอบดูอะไรต่างๆนานาจะดูแต่แบบว่าอะไรที่เราชอบของกินอาหารอะไรทั่วๆไปส่วนใหญ่เรื่องของคนอื่นจะไม่ค่อยดูไม่ค่อยยุ่ง
อา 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 อืม
ก็เลยไม่รู้จักจนกระทั่งทำมาทำเรื่องไปถึงหูเขา
อืม
วันรุ่งขึ้น
จ้ะ
เลขาก็โทรเข้ามาดิฉันคือเลขาคุณชัชชาตินะคะ
อืม
ค่ะ ใคร เผอิญว่าคุณชัชชาติอะค่ะเขาอยากจะเข้ามาที่บ้านเพื่อมาขอบคุณ
อืม
มาทำไมคะ
อืม
มาขอบคุณทำไม
อา
เอออย่างเงี้ยที่บริจาคของ อ๋อค่ะก็ลองนัดดูนะคะถ้าว่างก็
นี่ก็ลองนัดเขา
อืม
เขาเขาคือใครฮะคุณต้นหอมฮะ
เออ
ก็ลองนัดดู
เขาคือใครไม่ใช่คุณชัชชาตินะ
ไม่ใช่
จริงไหมที่คุณเคยปฏิเสธการรับนัดกับผู้ว่าชัชชาติ
เฮ้ย
เขาเคยนัดเธอเหรอ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยจริงเหรอคุณมั่นนะเนี่ยคุณมั่นนะ
ทำไมเขาถึงนัดหล่อน
เออ
คืออย่างนี้มันมีช่วงที่โควิดเยอะๆแล้วของมันจะขาด
อ่ะ
อืม
ไข่ข้าวสารมาม่า
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นคนหนึ่งที่ ชอบบริจาคของไม่ชอบเข้าวัดแต่
อืม
อืม
ชอบบริจาคของให้กับ
ทำทาน
ผู้ชายผู้คนเป็นคนอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออทำดีกว่าวันหนึ่งก็เลยนัดเพื่อนรวมตัวกันว่าทำไมจะทำใช้เพจเป็นศูนย์กลางแล้วก็ให้คนน่ะเอาของมาบริจาคคนก็ทำอาหารทำอะไรกันมาเพื่อนเรามันก็ขนข้าวสารมาขนไข่ไก่มาแบบเยอะมากอ่ะแบบเต็มบ้านเลยแล้วก็
อืม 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 จ้ะ
มาแพ็ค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 ก็ทำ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 ไปจนกระทั่ง ไอ้เรื่องเนี้ยมันไปถึงหู ของผู้ว่าชัชชาติ
อืม
แต่ตอนนั้นเขายังไม่เป็น
เออ
ยังไม่เป็น
เออยังไม่เป็น
แต่กำลังสมัคร
แต่เขาเป็นแบบคนมีชื่อเสียงระดับหนึ่งที่ทำ
นักการเมืองเป็นนัก
อ๋อ
นัก
อ่า
การเมือง
การเมืองอ่ะใช่ปะนักการเมืองเอออะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราอ่ะไม่รู้จัก
นักการเมืองก็ได้ ครับ อืม
หนูว่าไม่รู้จักเพราะว่ารู้ป่ะเป็นคนที่
ไม่ได้ยุ่งเรื่องการเมือง
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจโซเชียล
อืม
เท่าจริงๆเป็นคนไม่สนใจโซเชียลเท่าไหร่นะไม่ชอบดูอะไรต่างๆนานาจะดูแต่แบบว่าอะไรที่เราชอบของกินอาหารอะไรทั่วๆไปส่วนใหญ่เรื่องของคนอื่นจะไม่ค่อยดูไม่ค่อยยุ่ง
อ่า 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 อืม
ก็เลยไม่รู้จักจนกระทั่งทำมาทำเรื่องไปถึงหูเขา
อืม
วันรุ่งขึ้น
จ้ะ
เลขาก็โทรเข้ามาดิฉันคือเลขาคุณชัชชาตินะคะ
อืม
ค่ะ ใคร เผอิญว่าคุณชัชชาติอะค่ะเขาอยากจะเข้ามาที่บ้านเพื่อมาขอบคุณ
อืม
มาทำไมคะ
อืม
มาขอบคุณทำไม
อ่า
เอออย่างเงี้ยที่บริจาคของ อ๋อค่ะก็ลองนัดดูนะคะถ้าว่างก็
นี่ก็ลองนัดเขา
อืม
เขาเขาคือใครฮะคุณต้นหอมฮะ
เออ
ก็ลองนัดดู
เขาคือใครไม่ใช่คุณชัชชาตินะ
ไม่ใช่
ก็ลองนัดดูก็ได้ค่ะ
เหรอ
เออถ้าถ้าโทรมาแล้วอยู่ก็อยู่ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วฝ่ายนั้นเขาตอบมาว่า
เผอิญก็ไม่ได้จะว่างเท่าไหร่ว่างี้
นี่
มันน่าไหม
ไอ้คนคนโทรมาไม่ช็อกเลยเหรอ
ก็ ก็ไม่ช็อกได้ค่ะได้ค่ะแต่ว่ายังไงเดี๋ยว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 จะนัดนะคะอะไรอย่างเงี้ยเออกัน
อ่าอ่า
โอเคค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็รอ ก็รอก็แบบอยู่ดีก็มาก็มาเลยมาถึงปุ๊บเขาก็ถือ Krispy Kreme มาให้
คุณชัชชาติ
ใช่ มาถึงหน้าบ้านแต่ตอนนั้นเขายังไม่เป็นผู้ว่ากรุงเทพนะเออมาถึงหน้าบ้านเราอะแต่งตัวเหมือนเขาตอนที่ถือข้าวแกงเลย
อ่า
อยู่บ้าน <laughs> เขาว่าใส่เชิ้ตสแล็กมาดูดีเลย
เขาเขาดูเขาดูงงๆเปล่า
เออ
ก็งงอยู่แล้วก็เดินเข้ามาแบบ
เออ
ยังไง
เดินมาเลยขอบคุณมากเลยผมเนี่ยผมซื้อ Krispy Kreme มาฝากก็แบบอ๋อค่ะขอบคุณค่ะ แล้วไงต่อคะอะไรอย่างเงี้ยแบบเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์อะไรนิดหน่อยได้ไหมค่ะก็
ตอนนั้นขอโทษนะแต่งแบบ
อืม
power puff ไหม
ชุดเดียวที่เขา ถือเข้าวัดอะแต่งชายอะ
แต่งบอยๆเลย
อย่างนั้นนะอยู่บ้าน
บ่อยๆเขา
บอยๆ
เอามาแล้ว
เสื้อกล้ามขาสั้นแบบเหมือนเขาเป๊ะเลย
เออ
เออ
ไม่รู้ด้วยแล้วตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาว่ามีกระแสเรื่องภาพอันนี้ไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลยแบบ
เออ เออ
คือโง่ไม่รู้จักอะไรเขาเลย
เราเราไม่รู้จัก
เออมันไม่รู้จักอ่ะก็แบบค่ะก็สัมภาษณ์ได้ค่ะอะไรเงี้ยอุ้ยทำไมถึงมาให้ของคนเยอะขนาดนี้เนี่ยเพื่อนรวยเยอะค่ะ
มึงตอบ
ก็ตอบเอาตลกเพราะเข้าใจว่ามาจากเพจ
เออน่าจะได้มีความคึกคืนเออ
ไม่รู้จักเออ